เนื่องจากวันนี้เรามีออเดอร์กิ่งตอนไผ่ตงลืมแล้ง 220 กิ่งทุกคนแล้วก็ถือโอกาสที่จะ ก่อนที่จะเลื่อยกิ่งไผ่เนาะเราพามาดูบรรยากาศรวมๆของสวนไผ่ตงลืมแล้งที่แช่น้ำอยู่ทุกคน ก็คือไผ่ตงลืมแล้งเนี้ยนี่กิ่งตอนที่เราจะเลื่อย ช่วงนี้รากแน่นมากนะทุกคนเพราะว่าฝนตกใช่ไหมฝนตกตลอดรากอย่างแน่น
ใช่ค่ะ
ถ้าใครได้ไปช่วงนี้นะ รากโคตรแน่นบอกเลย
<chuckles>
ก็เราตอนไว้บนต้นประมาณ 1,000 กิ่งเนาะแต่ว่าพร้อมส่งอยู่ตอนนี้ประมาณ 400 และวันนี้ต้องเลื่อยลง 220 กิ่งนะ เข้ามาดูใกล้ๆให้หน่อยได้ไหม
แป๊บนึงค่ะ
ดูกิ่งได้ไหม
ได้ได้ได้
ดูนี้ก็ได้ รากก็ค่อนข้างดีอยู่นะ แต่ว่าพูดถึงว่ารากอ่ะเริ่มแบบ 5-6 เส้นขึ้นไปมันก็ปลูกได้เนาะนี่ประมาณนี้นะทุกคนนี่
ใช่ค่ะอา
เนี่ยออกหน่อได้แช่น้ำอยู่เนี่ยนี่คือหน่อนี่หน่อใหม่ที่เราเริ่มไว้ลำนะ นี่แช่น้ำมาแล้วประมาณ3 เดือนได้ทุกคนและแปลงเนี้ย มอง ก็อยู่ในน้ำนี่แหละแปลงเนี้ยจะโดนน้ำท่วมขังประมาณปีละ
ใช่ค่ะ
3-6 เดือนนะ ก็มีหน่อออกแบบนี้มาเรามาดูลักษณะ ว่าเขาจะขึ้นหน่อแบบไหน ไล่เพี้ยก่อน <laughs> หน่อเขาจะขึ้นในข้อที่อยู่เหนือน้ำขึ้นมาทุกคนถ้าเกิดน้ำท่วมขึ้นมานี่เขาจะมาขึ้นอยู่ข้อนี้เพื่อที่จะสร้างรากอากาศให้ตัวเขาอยู่รอดนะก็คือที่สวนเรานี้ยังไม่เคยท่วมยอดนะท่วมมากสุดเท่านี้
ระวังระวัง ขึ้นนี่ อืม
ก็คือลงมายืนเนี่ยมันจะประมาณปิ่มๆหน้าอก
ใช่ค่ะ
ถึงปาก มัน1.50 เมตรอะท่วมมากสุดนะ1.50 เมตรนี่ตั้งแต่เห็นมาประมาณ2 รอบนะ10 ปีที่ทำสวนไผ่แต่พอไผ่โตแล้ว น้ำหลากมาแค่ไหนระดับน้ำก็ไม่เคยขึ้นสูงเนาะน่าจะเพราะรากไผ่ช่วยเราด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเป็นข้อมูลที่เราเก็บมา10 ปีเนาะที่ทำสวนไผ่มานะเพราะปกติแล้ว
อืม
ที่นาแปลงเนี้ยน้ำจะหลากจนแบบน้ำขาวเป็นทะเลสาบทุกปีนะแต่พอมีแบบพอเปลี่ยนเป็นไผ่ตงลืมแล้งแล้วระดับน้ำลดลงนะสูงมากสุด ประมาณเอว
เอวใช่
แต่ปีที่ท่วมนะคือปีแรกๆที่ไผ่ยังไม่โต
ใช่นี่
ประมาณนั้น
อืม
โอเคก็สามารถปลูกในที่นาได้ทนน้ำท่วมขังได้นานนานสุดที่เราพิสูจน์แล้วก็คือ6 เดือนและก็สามารถทนแล้งได้ดีนะแต่ถ้ามีน้ำลดก็คือออกหน่อให้ตลอดปีประมาณนั้นทุกคนถ้าใครสนใจที่จะปลูกไผ่ตงลืมแล้งก็สอบถามสั่งซื้อมาทุกคนกิ่งตอนเรายังเหลือเยอะอยู่